อันนี้ป้ายผ้าแพร ใหญ่และยาว สูงขนาดประมาณสักสูง2 เมตรนะคะ2 เมตรแล้วก็ยาว8 เมตร ขึ้น เดี๋ยวเราจะทดลอง ดึงอันนี้ส่งไปให้ลูกค้าต่างจังหวัดค่ะแล้วก็ไปดึงมือ อ้าว ดึงได้เลยค่ะ ดึงจากเชือกเส้นเดียวนะคะฝั่งนู้น หนึ่งฝั่งแล้วก็ ผ้าก็จะเปิดทั้งสองด้าน ฝั่งนั้นก็เปิดแล้วถ้าเรา จะปิดนะคะเราก็มาปิดฝั่งตรงข้ามที่เราดึงโดยการดึงปลายมาแบบนี้ ก็จะรูดปิดทั้งสองข้าง ให้ตรงกลางชนกัน แล้วก็ ตรงมุมสำหรับการยึดนะคะ ดูเส้นที่โดนมัดกับห่วงไว้นะคะคือเส้นที่จะต้องไปยึดกับตะปูหรือตะขอหน้าป้าย นะคะทั้งสองฝั่งจะเหมือนกัน ส่วนเส้นที่เป็นตัวดึงนะคะก็จะเป็นเส้นเล็กๆที่คล้องห่วงออกมานะคะ อันนี้เชือกที่มัดกับห่วงก็คือเชือกที่เป็นเส้นใหญ่เป็นเชือกที่ต้องไปมัดกับตะปู และอันนี้ก็เป็นเชือกเส้นดึงนะคะเดี๋ยวเราจะม้วนไว้ให้ โอเค สีฟ้าสวยงาม ลองดึงอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ